เมื่อเช้านี้ประมาณสักตีสี่ครึ่งค่ะทางด้านของตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะหรือว่านายธนวันก็โดนตำรวจนะคะนำกำลังเข้าจับกุมหลังจากที่ศาลอาญาพิจารณาเห็นควรให้มีการอนุมัติออกหมายจับในความผิดฉ้อโกงประชาชนแล้วหลังจากนั้นก็มีการนำตัวไปตรวจค้นบ้านพักแล้วก็คุมตัวมาสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปรามจนกระทั่งช่วงเที่ยงที่ผ่านมาทางด้านของท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็มีการแถลงข่าวเรื่องของการจับกุมนี่แหละนะคะท่านบอกว่าคดีนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากมีผู้เสียหายรายหนึ่งเข้ามาแจ้งความก่อนแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเริ่มมีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความต่อเนื่องเลยกระทั่งสามารถที่จะสอบปากคำผู้เสียหายตอนนี้นะหกสิบเจ็ดคน
โอ้โฮ
มูลค่าความเสียหายหนึ่งร้อยแปดล้านบาท
อืม
ซึ่งพฤติการของผู้ต้องหาตามที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้แหละค่ะมีการเปิดบริษัทรับดูฮวงจุ้ยเสนอให้ทำพิธีต่างๆซื้อวัตถุมงคลอย่างเช่นกิเลน
เออ
สิงคู่นะคะแต่ทีเนี้ยที่มันเป็นปัญหาขึ้นมาก็คือว่า
ค่ะ
คนที่เขาไปสั่งของนะจะเอาไปทำพิธีเนี่ยสั่งกิเลนสั่งสิงคู่ไปไม่ได้ของตามที่สั่งแล้วบางคนนะคะสั่งของไปตั้งแต่นู่นช่วงมีโควิดใหม่ๆหกสามอ่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งปีนี้หกเจ็ดยังไม่ได้ของเลยและผู้ต้องหาก็มีพฤติกรรมแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะทางตำรวจสอบสวนกลางก็เลยขออำนาจศาลออกหมายจับตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนแล้วล่ะค่ะในข้อหาฉ้อโกงและฟอกเงินตำรวจมีการติดตามอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งปรากฏว่าทางผู้ต้องหาไม่กลับเข้าบ้านเลยนะคะมีข้อมูลว่ามีคนพาผู้ต้องหาไปนู่นชายแดนติดประเทศเพื่อนบ้าน
เออ
ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องมีการสอบสวนหาพยานหลักฐานกันต่อว่าใครมีส่วนรู้เห็นในเรื่องของการที่จะพยายามทำให้ผู้ต้องหาหลบหนีก็อาจจะถูกดำเนินคดีเพิ่มด้วยนะคะการจับกุมในครั้งนี้ค่ะตำรวจติดตามผู้ต้องหาอย่างใกล้ชิดล็อกพื้นที่ตามแนวชายแดนป้องกันการหลบหนีเอาไว้ด้วยจนกระทั่งตามที่เรารายงานไปตีสี่ครึ่งของวันนี้จับผู้ต้องหาได้ที่บ้านพักย่านปทุมธานีแล้วก็นำตัวกลับมาสอบสวนสอบปากคำกันซึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาขณะนี้ยังคงอยู่ระหว่างการสอบปากคำคาดว่าอาจจะมีข้อหามากกว่านี้ค่ะ
ปฏิเสธทุกข้อหาก็อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ ซึ่งเขาปฏิเสธแต่เราก็ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มี ข้อมูลนะครับ มีการสอบปากคำ ตัวของผู้เสียหายพยานนะครับ รวมถึงก็เดี๋ยวคงต้องต้องสอบสวนกันต่อสืบสวนสอบสวนกันต่อก็ต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมครับ ก็จะมีฉ้อโกงกับฟอกเงิน ข้อหาหลักนะครับ แต่ว่าจากการเดี๋ยวมันจะมี คดีต่างๆที่คนมาแจ้งความมันจะมีมากกว่านี้อีกนะครับ ก็อยู่ระหว่างสอบสวนครับ
เท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกด้วยนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการตรวจยึดทรัพย์สินใดๆนะ ซึ่งจะเป็นการดำเนินการในขั้นตอนต่อไป
ค่ะ
นอกจากนี้พบว่าเงินที่ได้จากการกระทำผิด ผู้ต้องหานำไปใช้เล่นการพนันค่ะ
โอ้โหแล้วมันจะเหลือไหมเนี่ย
อ๋อและ
แต่เขามีทรัพย์สินเหลือไหมคะเห็นเขามีรถหรูด้วยนะคุณจอย
มีรถหรูอยู่สองคันนะคะ อายัดมาเมื่อสองวันก่อน แล้วทราบข้อมูลแบบนี้ว่ามีรถคันหนึ่งค่ะ เป็นรถหรูลัมโบกินี
ค่ะ
เขาไปเช่ามาค่ะ
เช่ามา
เช่ามาเดือนละหนึ่งล้านบาท
โอ้โห
เอามาสร้างโปรไฟล์ของตัวเอง
เอ
เออ
ออ้าวทีนี้วันนี้ อาจารย์อ๋อตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดนจับทางด้านพี่สาวและคุณพ่อตั้งโต๊ะแถลงข่าวทั้งน้ำตาเลยชี้แจงกรณีนี้ที่บอกว่าคนในครอบครัวไปหลอกลวงประชาชน
อืม
ซื้อวัตถุมงคลจนคนเสียหายมากมายขนาดนี้ฝั่งพี่สาวนางสาวนภัสวรรณหรือมาดามฮวงจุ้ย บอกว่าตัวเธอกับนายธนวันเป็นพี่น้องกันจริงแต่เธอกับพี่ชายเนี่ยมีมุมมองในการทำงานที่ไม่ตรงกันแม้ไม่ได้เกลียดกันแต่เราก็ไม่ได้คุยกันเรื่องที่เกิดขึ้นยืนยันว่าบริษัทไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับบริษัทของน้องชายทั้งสิ้นน้องชายจะทำอะไรถึงแม้ว่าฉันเป็นพี่สาวแต่เธอก็ไม่ทราบ
อืม
ส่วนพ่อของทั้งสองคนทำอาชีพก็คือขับรถสาธารณะนะคะถามว่าเริ่มเรียนศาสตร์ฮวงจุ้ยตั้งแต่เมื่อไหร่บอกว่าพ่อเนี่ยเริ่มศึกษาศาสตร์นี้ตั้งแต่ปีสองหกสมัยนั้นลูกค้าไม่เยอะพ่อทำสามอาชีพขับรถสาธารณะด้วยดูฮวงจุ้ยด้วยเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาดุกด้วยทำให้บางคนไม่รู้ว่าพ่อทำอาชีพเป็นซินแสดูฮวงจุ้ยทีนี้จุดเปลี่ยนเนี่ยมาจากตัวเธอเองมีโอกาสพูดคุยกับผู้บริหารช่องเคเบิลทีวีช่องหนึ่งในอดีตก็นั่นแหละเป็นจุดเปลี่ยนครั้งแรกของครอบครัวนะคะ
อืม ยืนยันแบบนี้นะคะ บอกว่าผงกระดูกผีไม่มีในศาสตร์ฮวงจุ้ยแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าจะมีผู้เสียหายคนนึงอะค่ะ ที่ทางตัวของอาจารย์ออสใช่ไหมไปแนะนำให้มีการเจาะพื้นบ้านและให้เอากระดูกผีไปโรยเอาไว้ทางด้านของมาดามฮวงจุ้ยเขาบอกไม่มีไม่มีอยู่ในศาสตร์นี้นะคะ ส่วนกรณีที่มีลูกศิษย์ออกมาโพสต์ทำนองว่าสั่งซื้อสิงจากตนเองแล้วจ่ายเงินไป สี่หมื่น บาท ผ่านมาสองปีแต่ยังไม่ได้ของ เรื่องนี้เธอบอกว่ายังไม่มีลูกศิษย์คนไหนแจ้งมานะคะ ส่วนเหตุผลที่ตนเองไม่ทักไปหาลูกศิษย์เพราะเกรงว่าจะเข้าใจผิดว่าตัวเองเนี่ยไปเสนอหรือว่ายัดเยียดขายของให้ ทั้งนี้มีเอกสารยืนยันเกี่ยวกับเรื่องของการนำสิงเข้ามาจากประเทศจีนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และสิงของตนเป็นสิงพิเศษที่สั่งทำตามแบบจนออกมาเป็นสิงของมาดามฮวงจุ้ยโดยเฉพาะ
อ่า
เธอให้สัมภาษณ์วันนี้นะคะ
ว่า
ทั้งน้ำตาเลยพี่ทิน
บอกว่า
บอกว่าไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวมากๆทั้งที่ไม่ได้เกิดจากตัวเอง หลังจากนี้ตัวเธอจะนำเอาข้อมูลทุกอย่างไปมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ในเรื่องของรูปคดี แล้วก็ฝากไปถึงน้องชายด้วย ฝากไว้อย่างไรฟังเสียงกันค่ะ
ผงกระดูกผี ไม่มีในศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยแต่อย่างใด ไม่มี นะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อไม่เคยทำพิธีแบบนี้ ตัวมาดามเองกับตัว น้องชาย มาดาม ไม่อยากพูดคำว่าเราเกลียดกัน แต่ขอพูดว่าเรามีวิสัยทัศน์ที่ไม่ตรงกัน เรามีมุมมองในการทำงานที่ไม่ตรงกัน เรามีแบบแผนการทำงานที่ไม่ตรงกัน เรามีความคิดต่างๆไม่เคยตรงกัน แต่ตัวมาดามเองด้วยความที่เราเป็นพี่ เราเลี่ยงที่จะ ปะทะ
วันนี้ คุณพ่อช่วยเหลือคนมาเยอะมากมายถ่ายทอดศาสตร์มา สามสิบสี่สิบ ปี ชื่อเสียงของมาดามและของคุณพ่อพังลง ที่ไม่ใช่การกระทำของเราสองคนเลย ทุกๆสื่อ ให้ความยุติธรรมกับศาสตร์ ตี่ลี่ฮวงจุ้ยด้วยเพราะมันเป็นศาสตร์ที่มีจริงจริงๆ
คือฝากไปถึงน้องชายบอกว่าทำผิดก็ว่าไปตามผิด อยากให้น้องยอมรับผิดนะคะ แล้วก็เรื่องของการดำเนินการตามกฎหมายก็ว่ากันไป ส่วนภรรยาแล้วก็ลูกพี่สาวบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลให้
อืม
อืม
ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ